สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด ประวิตรขึ้นป้ายใหญ่เบิ้ม อวยพรสงกรานต์ขอนแก่น ชาวเน็ตถาม สัญญาณเลือกตั้งหรือไม่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณ ริมถนนมะลิวัลย์ บ้านศรีฐาน ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยขอนแก่น และเป็นบริเวณสี่แยกไฟแดง พบป้ายคัทเอาท์ขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นภาพของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ติดอยู่อย่างโดดเด่น พร้อมระบุข้อความว่า สวัสดีปีใหม่ไทย 2565 ขอให้คนไทยมีสุขภาพดี มีความสุข อยู่ดีกินดีตลอดไป ซึ่งดึงดูดความสนใจของประชาชน ผู้ใช้รถใช้ถนน ที่หยุดรถรอสัญญาณไฟจราจรได้เป็นอย่างดี อีกทั้งถือได้ว่าป้ายดังกล่าวเป็นป้ายคัทเอาท์แรก และมีขนาดใหญ่ที่สุดในการขึ้นป้ายอวยพรของนักการเมือง ล่าสุดโซเชียลมีเดียตั้งข้อสังเกตว่าการขึ้นป้ายดังกล่าว เป็นการส่งสัญญาณว่าพรรคพลังประชารัฐ ภายใต้การนำของพลเอกประวิตรเตรียมสู้ศึกในสนามการเมืองและการเลือกตั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงหรือไม่ ความคืบหน้าล่าสุด ยุทธพงศ์ลั่น พร้อมล้มบิ๊กตู่ เปิดสภาเจอแน่ อภิปรายไม่ไว้วางใจ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 10 เมษายนที่พรรคเพื่อไทย นายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคาม และรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแถลงว่า จากการรายงานตัวเลขยอดผู้เสียชีวิตโควิดวันนี้ ซึ่งสูงถึง 108 ราย เป็นตัวเลขนิวไฮ ดังนั้นมองว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม บริหารประเทศต่อไปไม่ได้แล้ว เพราะบ้านเมืองพังพินาศทุกมิติ ทั้งเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ประชาชนเดือดร้อน ยอดคนเสียชีวิตโควิดมากกว่าสงครามรัสเซียยูเครนแล้ว และขอประกาศว่าพรรคเพื่อไทยมีความพร้อมในการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 เมื่อเปิดประชุมสภารัฐบาลเจอแน่ เราจะฉายหนังให้คุณดู เตรียมตอบได้เลย เราน่ะต้องรีบไล่พลเอกประยุทธ์ออกโดยเร็ว โดยประเด็นที่จะไล่พลเอกประยุทธ์คือ เรื่องของเรือดำน้ำไม่มีเครื่องยนต์ การสร้างท่าจอดเรือดำน้ำ รถไฟฟ้าสายสีเขียว และการแก้ไขโควิดที่ล้มเหลว ประเด็นเหล่านี้น่ะพรรคเพื่อไทยพร้อมล้มพลเอกประยุทธ์อยู่แล้ว เตรียมเจอในสภาได้เลย
ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง คำถามตรง ประยุทธ์ ประวิตร คำถามถึงลับลวงพรางใหม่ สถานการณ์ในเดือนมีนาคม 2562 สำหรับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา กับสถานการณ์ในเดือนมีนาคม 2566 สำหรับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา มีความแตกต่างกันอย่างแน่นอน แม้จะยังมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ แม้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณจะดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็ตาม คำถามมิได้อยู่ที่ว่าเมื่อเดือนมีนาคม 2562 พรรคพลังประชารัฐมีนายอุตตมะ สาวนายนเป็นหัวหน้า ขณะที่ณวันนี้นายอุตตมะ สาวนายนมิได้อยู่ในตำแหน่งหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ขณะเดียวกันนับแต่สถานการณ์ในเดือนกันยายน 2564 เป็นต้นมาความไว้เนื้อเชื่อใจของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาต่อพรรคพลังประชารัฐก็เริ่มสั่นคลอน ด้านหนึ่งจึงมีความพยายามจะส่งคนของตนรุกเข้าไปแย่งยึดการนำภายในพรรคพลังประชารัฐ ด้านหนึ่งจึงมีความพยายามตระเตรียมพรรคสำรองเอาไว้ หากว่าล้มเหลวจากพรรคพลังประชารัฐ ณ ปัจจุบันท่าทีสองท่าทีนี้กลับยิ่งสะท้อนรอยร้าวที่ร้าวลึกระหว่างพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชากับพรรคพลังประชารัฐ กระบวนท่าที่2กระบวนท่าในการส่งคนรุกเข้าไปแย่งยึดการนำภายในพรรคพลังประชารัฐกับการส่งคนเข้าไปตระเตรียมและจัดวางพรรคการเมืองสำรองเช่นนี้ หากมองของด้านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณย่อมบังเกิดคำถาม ย่อมบังเกิดความหงุดหงิด ตามมาน่าสังเกตว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณกลับสุขุมเยือกเย็นเป็นอย่างสูงเห็นได้จาก การมีความตระเตรียมพรรคสำรองเอาไว้ส่วนหนึ่งและกระชับการนำของพรรคพลังประชารัฐอย่างเบ็ดเสร็จขึ้น น่าสนใจว่าไม่ว่าจะเป็นการกระชับอำนาจภายในพรรคพลังประชารัฐไม่ว่าการส่งคนของตนเข้าไปจัดตั้งและยึดครองพรรคใหม่ก็ยังยืนยัน การสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาคำถามตามมาอย่างมากมายในเรื่องของเอกภาพในกลุ่ม3ป.ไม่ว่าจะเป็นคำถามต่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาไม่ว่าจะเป็นคำถามต่อพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเป็นคำถามท่ามกลางความพยายามในการจัดแถวขบวนใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำในนามของพรรคพลังประชารัฐพรรคเศรษฐกิจไทยหรือแม้กระทั่งพรรครวมไทยสร้างชาติที่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างเป็นตัวเป็นตนเด่นชัด หรือว่านี่คือการลับลวงพรางหรือว่านี่คือการแยกกันเดินรวมกันตี
ความคืบหน้าล่าสุด ปารีณาตาบวมไปหมดแล้ว แจงชัดไม่ได้ผิดจริยธรรมในที่ป่าวอนสื่อมวลชนอย่าเสนอข่าวบิดเบี้ยว 9 เมษายน 2565 นางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสจังหวัดราชบุรีพรรคพลังประชารัฐโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวชี้แจงข้อความว่า #สปก.นะไม่ใช่ป่า #ปารีณาขอร้อง เมื่อสื่อแทบจะทุกสำนักพาดหัวข่าว ลงข่าวบิดเบี้ยว จนเกิดความเสียหาย เข้าข่ายหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา กล่าวหาว่าปารีณาผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง เช่นบุกรุกป่านั้น จะขอเรียนสื่อให้ช่วยนำเสนอข่าวให้ถูกต้อง และช่วยอ่านคำวินิจฉัยของศาลให้ครบถ้วน แบบ ช่อง 8 ก่อนวิเคราะห์ เพราะไม่มีประโยคใดในคำพิพากษาระบุว่าปารีณาผิดจริยธรรมในพื้นที่ป่า แต่เป็นการผิดจริยธรรมในพื้นที่สปก.และพื้นที่สีส้ม วงเล็บพื้นที่สีส้มหมายถึงพื้นที่ว่างเปล่าที่สามารถออกโฉนดได้ ปารีณาเชื่อว่าสื่อไม่มีเจตนาจะหมิ่นประมาท จึงขอร้องให้ช่วยนำเสนอข่าวให้ถูกต้องต่อไป #ปารีณาขอร้อง #ปารีณาตาบวมไปหมดแล้ว
ความคืบหน้าล่าสุด จับตาเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร ล็อกถล่ม วันชัยชี้ดาวราหู มฤตยู ส่งผลกระทบถึงผู้นำรัฐบาล 8 เมษายน 2565 นายวันชัยสอนสิริ สว โพสต์ข้อความระบุ เมื่อดาวราหูและดาวมฤตยูเล่นสงกรานต์ว่าสงกรานต์วันปีใหม่ไทยกำลังจะเข้ามาและผ่านไป ดาวราหูและดาวมฤตยูทั้งสองดวงทับดวงเมือง แค่มฤตยูดวงเดียวก็สาหัสสากรรจ์อย่างที่เห็นและเป็นอยู่ และดาวราหูกำลังจะทับอยู่อีกปีครึ่ง จากนั้น 7 กรกฎาคม มฤตยู ค่อยย้ายออก ขณะที่ 2-3 เดือนนี้ ประทับอยู่ทั้งสองดวง คิดเอาก็แล้วกัน มันจะทับถมทวีคูณขึ้นมาขนาดไหน มฤตยูมันเป็นความเป็นความตาย ความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ ราหูมันเป็นเรื่องลี้ลับ ลึกลับซับซ้อน ฉับพลันทันด่วน คาดไม่ถึงทั้งดีและร้าย อยู่ในตัวของดาวดวงเดียวกัน เรียกว่าทั้งราหูและมฤตยู รวมหัวรวมตัวกัน สาดน้ำเล่นกับประเทศชาติและประชาชน ยังคาดหวังอะไรไม่ได้ มันพร้อมที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงและมีเหตุการณ์ที่ถาโถม ทับถมเข้ามาได้ ทั้งความพลัดพราก ความเสียใจ อุบัติเหตุ ความผกผัน ผิดเพี้ยน มันเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น สงกรานต์เรารดน้ำดำหัว สาดน้ำเล่นกันสนุกสนาน แต่ราหูและมฤตยูสาดน้ำเข้าหากันนี่ไม่ดีเลย เอาความเป็นความตาย เอาความเปลี่ยนแปลงใหญ่มาสาดซัดเข้ากับ ความดำทะมึน มันไม่สนุกสักเท่าไหร่ วางใจอะไรไม่ได้ในสถานการณ์ของดวงดาวสองดวงนี้ อย่างที่ว่า เลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานคร 22 พฤษภาคม ล็อกถล่มคะแนนทลาย ไม่เป็นดังที่หมาย จะมีแรงกระแทกไปยังผู้นำและรัฐบาลเหมือนคลื่นแห่งราหูสาดซัดเข้ามายังประเทศ มีผลกระทบเป็นระลอกระลอกอย่างแน่นอน ผลของการเลือกตั้งผู้ว่า ทั้งผู้ว่าและสก.จะมีผลต่อเนื่องไปถึงการเมืองใหญ่ไปสู่สภาที่จะเป็นการเปิดการปะทะกันในหลายเรื่องหลายดอก การเลือกตั้งใหญ่ก็จะมีขึ้นอีกในถึง 6-7 เดือนข้างหน้า อะไรก็พร้อมจะเกิดขึ้นได้ เพราะมฤตยูเป็นตัวเร่งเครื่องที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง